สวัสดีปีใหม่ 2567 นะครับผม พี่น้อง
เอ้าบ่ได้เตือนจะไปเลยเด้อ
ไปไหนเด้อวู้
บัดนี้เขาให้ว่าบ่กินหรอก
ของขวัญของขวัญ จับของขวัญด้วยนะ
มันพูดแต่ละอย่างทำไมเนี่ย
เหลียว
จะใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชราถ้าเราเป็นแฟนกัน
เล่นกับน้องก่อนนะลูกนะกินให้หมดก่อนค่อยเข้าไป
ต้องเสียน้ำตา จะดูแลและให้เป็นอย่างดีสำหรับคนคนนี้ที่มีค่า จะใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชรา
เดี๋ยวจะมาจับสลาก
จะรักและให้แน่ชมยงหัวใจพี่ฟันธงเชื่อได้เลย จะมีทำให้เธอต้องผิดหวังไม่ต้องเจ็บต้องช้ำต้องเสียน้ำตา จะดูแลและให้เป็นอย่างดีสำหรับเธอคนนี้ที่มีค่า จะใส่ใจดูแลรักษาไปจนแก่ชราถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเราเป็นแฟนกัน ถ้าเรามารักกัน
เอาเอาเอาให้พรลูกหลานเลยมานั่งเร็วมานั่งเร็วลูกหลานเร็วหลานหลานหลาน
ลูกหลานเน้น
ไอคอน
ไปละ
มานั่งนี่
มาเลย
โอ้ยเคยใหม่เนาะเจ้าเนาะ
บอกน้ำตาไม่ได้ไง
มาหลานหลานมาหลานหลานมา
เอา
อ้าวมาพนมมือเอาเร็ว
ว่ากับมาโลกกับปลาไหลบ่
เออ
บอกกินแล้วมาไหล
มามาให้พรลูกหลานเร็วพนมมือเอาเร็ว
เอาเอาได้ไหมที่ว่าแต่ป้า
เอาเอาเอา
เอา
เอาพนมมือเอาเอาเอานี่แหละเอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ให้ลูกแต่ละคนอยู่ดีมีแหงเออ
ไปเลยไปเลย เอาพนมมือเอาพนมมือ
อย่าเจ็บไอ้ไข้
เออเดี๋ยวค่อยให้เอา
มีแต่โชคให้ร่ำร่ำรวยๆแต่นี่ต่อไป ให้พ่อได้เพิ่งได้หญิง อืม ให้อยู่ดีมีแหงทุกคนน่ะล่ะเนี่ยได้พ่อสมมือนี้ก็อาศัยแต่ลูกนั่นล่ะอืมเห็นลูกก็ดีใจมาแต่ละคนก็ดีแม่นบ่
อยาอยา
<laughs> ให้ร่ำร่ำรวยๆให้ชื่อเบอร์ดูๆเด้อเด้อจะได้ไป <laughs> เอาเอาแค่นี้ล่ะ
สาธุอาแม่อ้าวแม่เอาแล้ว
น้อยๆเน้น จบ เอาไม่เราให้ลูกเต้ามีความสุขความเจริญทุกผู้ทุกคนเด้อ
สาธุ
เน้น เน้นเน้นปังปัง
เอาแม่เอาว่า
ห้าสี่สี่
เอา
มันออกไปแล้ว
ก่อนจับสลากเดี๋ยวให้รางวัลที่ระทึกให้กับพ่อกับแม่ก่อนนะ
ใจใช่ไหม
อะอันนี้ให้เคสไปก่อนแล้วก็ยัง
โอ้ย
อ้าว
อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ค่ะ อันนี้ให้แม่นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆสุขตลอดทั้งปีแล้วก็ตลอดไปนะคะ
สวดสวด
ให้พ่อเขานะคะ
เออเออเอาลูก
ค่ะ
อืม
จ้า
ดีแม่
สุขภาพแข็งแรง
ลูกมาไหมลูกปวดทิ้งหัวไปลูกเลย
ก็ให้แก่เลย
เอาตบมืออย่างเดียวแล้วก็
แกะเลย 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 แกะเลย
เอาเป็นลูกบ่ได้
แกะเลย
ให้แกะเลยว่ะ
ให้แก่เลยค่ะ
บุ้งเดี๋ยวจะไป
แก่ไปเลย
นี่ปลั๊กไฟแล้วเนี่ย
เจ้าได้ก็เป็นของข่อยคือเก่าหั่นล่ะ
โอ้
อะไรอะ
ย
เออนั่นน่ะเนาะ
ประกาศให้โลกรู้
โคศก โคศกบอกไปเลยห้ามผิดกันคนละอย่าง
ประกาศให้โลกรู้ไปเลย
แกะสาย
โอ้ได้กล้องแล้วเรา
ไหน
ป้า
อะไรไอโฟนไออันนี้ไอบ่ค่อยดัง
ด
แกะไม่ได้ไอเลยไม่ค่อยดัง
เอา
โอ้ยอันนี้หูแล้วว่าไอ้บ่จามมันนี่ อันอันนี้ปีนี้ก็เอาแค่นี้ไปก่อนเด้อปีหน้าจะเอาไหม
จ้าเอานี่ก่อนก็ได้
เก็บไว้ดีๆแล้วมันสิเฮีย
อันนี้ของแม่
อันนี้ก็ดีใจเลยจ้า
สวยไหมแม่แกะดูสวยไหมสวยเนาะ
สวย
ให้ดูให้ดูให้ดูว่ามันสวยไหม
สวยสวยสวย
เขาให้ดูว่ามันสวยไหม
ติดไว้จักหน่อยแน่ข้างในนั่นน่ะ
ไม่มีอะไรอะล็อก
เบอ ร์สีหวานแล้วเข้ากับเสือ
อ่านั่นแหละ พ่อก็ต้องสีดำไง แม่ก็แบบ
ค่อยขอซะเด้อเคสนี่
ไฮโซหน่อย
ขอแปลงค่ะ เอาใส่ถุงไว้มันสิเฮีย
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้ของจริงนะคะ ได้เคสแล้วก็ต้องได้โทรศัพท์เอาไปใส่เคส
มันเด้มันต้องมาตามมา
อ่าอันนี้อ่าให้ก่อนให้
เออตาม
ทีหลัง
แม่นะคะ
สเปคเขาตัวว่า
อันนี้สวัสดีปีใหม่นะแม่เอาไปใช้
เออทางในจะเป็นของค่อยกล้องมันเป็น
เอาลูก
กล่องแล้วเป็นของเจ้า
ไอ้ที่เขาทวงอะที่เขาทวงอะ
ของค่อย
ที่เขาว่าอยู่เนี่ย
โอ้ย
เขาว่าให้อยู่เนี่ย
อ่าพ่ออย่าจมหลายเด้อนี่ได้แล้ว
นี่
กระเป๋าเอาไว้ใส่
เอา
มา
จ้าจ้า
ตบมือหน่อย
กระเป๋าจะได้
นี่นอนหลับฝันดีนะคะได้เลย
อ่า
จ้า
คนได้ฝันดีได้ฝัน
ค่ะฝันดีแล้ว ดีแล้วเนาะได้หลายแล้วเนาะหมดแล้วเนาะ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีซิมกับอันโบเนสอยู่บ่เฮ็ดให้พ่อกับแม่เด้อปีใหม่หัน
เพิ่งจะ
เครื่องเก่าก็
ได้
ไม่มา
เดี๋ยวให้เครื่องเก่าเอาไปเลย
บ่มีเว้ามันอยากไร
เครื่องเก่ากับมอละ
บักตาดำ
แต่กูว่าแล้ว
เขาผักกูเห็นว่า อันมีความรู้สึกจังไดค่ะ
สภาพกู
ดีใจมากๆค่ะ
ใส่เลย
อัน
หลาน
คือมาเปิดแน่จากเบิ่งว่ามันสีหยังอะนะ
ไม่ต้องเบิ้งหรอกค่ะ
ให้ข่อยเบิ่งแน่ เบิ่งผู้เดียวค่ะ
เอาจับสลากเร็วจับมึงเบอร์อีกดูดิอีก
สมาร์ทโฟน
ขณะนี้ ถึงเวลา
อันสมควรแล้ว
อันสมควรแล้ว
แล้วแล้วด้วยดิ
แล้ว
แล้วแล้วแล้ว
แล้ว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 
เออไหนโคด้วย
ขอเชิญท่านประธาน คุณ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 
สามคน
อย่าเป่าจ้าอย่าเป่าอย่าเป่าเขาจะเปิดเอง
ยืนเบิ่งซื่อๆเหมือนเขียวทั้งเทิงบอกดิ
บ่ละสิเป็นบ้า
อ๋อ
เลขที่ออก
อุ้ยลุ้น
ออกออก
ห้าสี่สี่
ออก แปดเก้ามือไม่ถูก
เก้าแปดอยู่บ้า
หมายเลขหนึ่งหกค่ะหนึ่งหก
หนึ่งหกของใคร
มันจะรู้ได้ไงว่าใครอ่ะ
หนึ่งหก
สิบหกค่ะสิบหกคนที่เป็นประธานมาที่หลังหมู่
โอ้ มาทีหลังได้ออกก่อนหมูวะ แน่นอนหรอวะ
ออกก่อนหมู่แล้วเมื่อก่อนหมู่พร้อมเด้
อะไร จะรู้ได้ไงเนี่ย
สิบหก สิบหกปี
มี
ของแม่มีไหม
อ๋อ
หืม
ของแม่มีใช่ไหม
ไม่รู้
อ้าว
อะไรเนี่ย เธอเธออะไรจะให้ขาด
เอาทำไมเธอไม่จับอ่ะ อ้าวเธอ
ยังไง
ก็ได้จับไง
ใช่
โอเคเนาะ
แมนอยู่ค่ะ ค่ะ
อย่าปราเรอร์
ไอ้ก้อนแม่แม่ไปขี่ขึ้นต้องลูกสาว
เราใส่ไม้ที่ล่ะ
ทำเสียงสวยๆหน่อย
เอามาถือเอา
ก็บอกแกแว่นจริงเหรอ
สวย
ต่อไปก็จะ
เงียบเงียบ
หมายเลขสองค่ะ
ถือก่อน
สอง
หมายเลขสอง
ๆ เนี่ย
ถ้าเรามานั่งนี่ก่อน
สาวนั่งเงียบ
อีอีหลิวมันลุ้นมันรู้
มา
หมายเลขสองเลขสองเร็วไปมอบเร็ว
ของผู้ขา
โอ้กูตื่นเต้นใจกูจะขาด
อีหลิวมันรู้บัง เล็ก
เออ
น้อย
เร็วๆเถอะ
ลูกลูกหน่อยลูกหน่อย
ถ่ายยังไงก็ได้ให้สวย
ถ่ายวิดีโอมาอ่าคนต่อไปจับ
คือว่า
เอาจับก่อนจับก่อน
ไม่มีมา
มามาเอาเลยจับ
เออลูกกระเทียมว่าลูกก็
ลูกแม่
สวยดีวะ
อย่ามาคุยของให้ได้ของอาโป
โอมาเลยกูกูมาเลยกูกู
มึงต้อง
อะไรเนี่ยเชียร์แม่ตัวเองเหรอ
หากันเด้อ
มึงเว่าแต่ไม่ ไม่เอาด้วยยากนะเว้ย
อย่าบอกเด้ออย่าบอกเด้อในหัวเข่า
ได้บ้านเดียวกันเหรอ
ใช่ก่อนนะ ถ้าถ้าถ้าบ้านเดียวกันนี่จับใหม่นะ
เออ
ถือว่าฟาวล์บอกไปก่อน
บ้านเดียวกันจับใหม่
บ้านเดียวกันจับใหม่แค่นั้นเอง
ใส่เบอร์
เบอร์เก้าอันนี้
ไหนคะ
ไหน
ใช่หรือเปล่า
เฮ้ย อย่าอย่าขอร้องอย่า
อันนี้ค่ะเบอร์เก้าค่ะ เบอร์เก้าเบอร์เก้า
ตาย
อยากให้มันจับก่อนละมันเจอ
ดวงมันสมพงษ์อะไรขนาดนี้วะ
อ่ะดูดีๆดูดีๆดูดีๆอ่ะพร้อมค่ะ ปีที่แล้วก็ได้ของอาอ่อน
มันจับจับสุดท้ายมามันจับดิมันเอาไปจ้อยดิ ทำไมขนาดนี้อะ
มันล็อกเบอร์ มันล็อกเบอร์ก็รู้ ล็อกเบอร์
เนี่ย
สงสัยเป็นพันหนึ่งแน่เลยอยู่ในนี่
โอ้ยตายแกจะเสียใจ เฮ้ย ที่จริงได้ต้องจับต้องแกะเลยนะทำไมไม่แกะเลย
โอ้ยเราต้อง
แกต้องแกะเลยรู้ป่ะ
โอเค โอเค เดี๋ยวแกะให้ดูเลย
เออ เพื่อประจานของคนอื่น
โอเคอัดใจเลยจัดเลยค่ะ ของจัดก้อนประธานยังไม่ได้แกะเลย
โอ้ให้พี่
หรอแกะให้ประธานก่อนเอ้า
เออ
ดึงของเรา
โอเค ต้องประจานก่อนไม่งั้นมันก็
เอาแกะดู
เอาดูนะดูนะ
ต่างคน
แกดักให้ก่อน เดี๋ยวท่านประธานจะเปิดกล้องเองพริกพริกตั้งสี่
อ๋อ
โอ้บะพริกพริกพะนะ
พริกมันเผ็ดนะ
ได้แล้ว
เพิ่น
อันนี้ฉันก็ได้แล้วฉันต้องได้ของเธอ
ว่า เพิ่นพากันฟังเล่า
อืมเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อกล้องนี่มันมีหยังแทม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 อุ้ย
เรื่องหยังกันนอ
ไม่ต้องใช้ไม้นะ
ได้ของดี
อัน
เครื่องคิดเลข
branch one two three four five six
แบน แบน
you understand
แบน
เก้แบน
แบน
เอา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 มาเปิด เอามาเปิดอันรหัสอัน
ท่านประธานโดนแบนซะแล้วอันนี้นี่
อันนี้โดนแบนเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย แบรนด์
ทึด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 
นี่ของใครของเธอเหรอ ใช่ของคุณสวย
ฉันฉันจะประจาน
ประจานเลย
แบน
แบนเลยพุ่น
เอาแกะ อ๋อ
กระเป๋าพ่อใหญ่กิจแน่เลยกูเห็นสะพายอยู่เมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่เลยนะ
พ่อใหญ่กิจสะพายเมื่อวานเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของผู้ใหญ่เกตนะ
เหมือนกันเลย
ดูตัวนี้นะ
เวลา
อะไร
ดูดีๆนะดูดีๆเอามาจ่อใกล้ๆ
ใส่ช่องฟิตอะไรแบบเนี้ย
เอามาจ่อใกล้ๆ
แน่นอนอ่ะ
อะไรนะ
เออกระติกแน่นอน
กระติกเหรอ
กูอยาก อยากอายแทนดิ
ถึงแน่นอนเลยลองเที่ยวกันถึง
จะมารู้ว่า
ไม่รู้อ่ะ
บาสเคอรี่หากับมาส่งพะนะ
กระติก
เนี่ยกระติกน้ำแข็ง
ถึงแน่นอน
สมควรแล้วมีน้ำแข็งอยู่นะหลานนะ
โอ๊ยจัดไปเดี๋ยวพูดเอาเบียร์เส้นนี้พอดีเต็มเป๊ะ
แล้วมึงแกะดูยังแกะดูยังข้างในมีอะไรเปล่า
เหรอมีเหรอ
มีแค่นั้นแหละกระติกมันก็ร้อยเองแล้ว จะเอาอะไรอีกอ่ะ
ใช่
เออ
มีแต่ฝา
ผ้าดำ
ขนม
เออเอ้ยดูดีๆ ขนมมีแค่นั้นเหรอ มีอีก มีอีก
เออแค่นี้แหละขนมน่ะ
เนี่ยจะมาประจานเลย
มีอีก มันต้องมีอีก มันต้องมีอีก
มีอะไรแล้ว
มันต้องมีอีก มันต้องมีอีกในกระติกอะในกระ
พัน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 
ไอ้กระเตะคนเนี่ย มันจะรู้อะไรไหมเนี่ย
อ้าว มีจริงเหรอ ไม่รู้มันมีจริง ไม่รู้มันมีจริงเว้ยโอ้ย
ทำไมไม่ให้ยายเยี่ยมเนี่ยฮะไอ้เหลียวไปกินอีกแล้ว
มันเกินงบ
เป็นงบนะ
เกินงบแล้วเหลวเว้ย
ได้แล้วเนี่ย
เฮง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 
เออ
อ่าก่อนต่อไปมา
มันเอาไปแล้วรางวัลใหญ่
จึมจึม
อ่ามาจ้า
นี่พี่บ่ายอยู่เนาะ
เปลี่ยนละฉันเอาอันใหญ่ที่สุดเอาเลย
มันเป็นน้ำเป็นน้ำโกไกวเปน้ำเปขาดนะนะ
ร้านกับร้านพี่บ่าเหรอ
มันได้ของบ้านตัวเองแน่เลยว่ะ
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เลขที่ออก
เลขที่ออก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 
มีดีเด้อ โบแมนโบแมน
แกบอกเบอร์มา
ออก number one
number one เลยเหรอ
yes
โอ้
ของใครหรือเปล่า
หวด
อืม number one
กูว่ากูต้องได้กระด้งแน่เลย
ถ้าได้หัวน่ะเกินงบเด้อกับกระดงน่ะเด้อ
บินได้เลยกระด้ง
เออ
กระด้งมันต้องมีคู่ แล้วก็มีซากเข้ามาหนึ่ง
เอาสร้างมันกับตากระดงก็เกินงบแล้วเนาะเดี๋ยวสร้าง
ไอ้บีมแน่เลยน้ำมันเนี่ยขอให้บีมแน่เลย
ไอ้บีมเพิ่งมาจะได้นัมวันเลย
นี่อันนี้เบอร์อะไร
นี่ไง กล่องเบลเลอร์เธอเลย
เออใช่
โอ้ไม่ได้อ่ะจับไหม
ของ
จับไหมอันเนี้ยบ้านเดียวกัน
มันก็มีแต่บาทเดียวกัน
คนเข้าเบอร์ยังวะ
โอ้อันนั้นแหละโตที่
นี่ละพอกพ
นี่ละซื้อคืนแล้วนะยาย
มาแม่มาแม่
เฮ้ย นี่เกินเกินงบนะ อันนี้เกินงบนะ อันนี้เกินงบนะ
เกินงบได้ดิบ่ได้ธรรมดา
อันนี้เกินงบนะ ไปไปเลยไปเลย
สบายท้องแล้วค่ะ
ถ่ายวิดีโอ
ไล่เราแล้วพี่เขาไล่เรา
ไม่ถ่ายวิดีโออยู่
โอ้ย อันนี้หันพิสดารเด้อค่ะรางวัลใหญ่หนึ่งเข่ากระสุกขาดอยู่อย่างเดียวค่ะ หมอหนึ่งผู้ค่านะคะแม่ก็สวยค่ะ จับค่ะ
แม่ลูกมันคนละ feel กันเลยว่ะ ลูกก็อีกบ้านเดียวกันตัดออก
ตัดออกจากกล่องมรดก
จับไม้บ้านเดียวกันจับไม้
ตกลงใหม่เด้อบัดนี้กันบ้านเดียวกันต้องให้หมู่เฮาเนาะเพราะว่าเพราะเฮามาคนละบ้าน
เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ดค่ะ เบอร์สิบเอ็ด
สิบเอ็ดปี ใครใครเลย
ไปสิคะหัวหัวคุณจิรดาใช่ไหมคะคุณอ่ะ
อ๋อไม่ทราบว่าคุณมีความรู้สึกยังไงคะ
จิรดาพูดอะไรสักหน่อยคะ
ไม่ทราบว่าคุณมีความรู้สึกยังไงคะที่ ที่จะมอบของขวัญให้นะคะ
ดีใจมากมากๆเลย
แน่ดีใจมาก ๆ เลยเป็นไงเขาดีใจนะเอาเลยเอาให้ก่อนมาให้ก่อน
ใส่
เนี่ยเอาไปถ่ายวิดีโออยู่
นะคะ มาจับค่ะ
ไป
เดินนางเดินเดินเดินนางเดินตึ้งตึ้ง
เออ
ไปกันได้ค่ะ
คู่กันเลยกับอีดิว
เอออภรพามพามโบใหญ่ๆมาก
อีกภาพหนึ่งตายนะคะ
อุ้ย
บีมบีม
อุ้ยโชคดีอ่ะ
กล่องนี้ออก
เฮ้ย
ใครวะ ใครวะ
ของอ่ะอุ้ยทำไมอย่างนี้ล่ะ
นางบีมเหรอ
อุ้ยไม่ร้องเลยน่ะรอนะคะ
จำไม่จำไม่บ้านเดียวกัน ไปเลย
โอ้ยโชค
พี่ถ่าย
ด้านนี้ทำไง
ถ่ายวิดีโอไปเลยยาวแล้วจับต่อเลย
มือหน่อยจับมือหน่อย
เอางาไปจับเลย
มีอะไรจะพูดไหมคะ พูดหน่อยค่ะ เพราะว่าคุณพูดเลยเรื่องของขวัญของคุณอะพูด พูดสิว่า
เกินงบ
เกินงบ เพราะว่าเข้าใจผิดว่า
สองร้อย
โอเคงั้นคุณผู้โชคดีไป แล้วก็มาโทษด้วยว่าอาโกบอกว่าสองร้อยแต่ไปดูไลน์แล้วในดูผิด
ถือให้จับหน่อยสิ
ไอ้เหลว
มาแล้วค่ะ
ไม่เต้นดึงดึงเอาไหมเอาไหมไม่ไม่ไม่มันต้องเต้นก่อน
เดินนางเดิน
เดินนางเดินก่อน
เดินนาง
เด้อเด้อเด้อนางเด้อตึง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 
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ให้จับเด้บ่ผ่านแต่ตุ้งตุ้งตุ้งก็เด้
เดี๋ยวกูจะถ่ายประจานพ่อ
โอมอันประกาศประกาศตามหาพ่อนะคะ
อ้าว อืม พ่อก็ไม่มี
พ่อนะคะ พ่อน้องคนนี้นะคะ
อ้ายใครเอ่ย
หน้าตาเป็นยังไงคะ
ขนาด
คนเอ่ยคนไรเอ่ยพ่อไม่มี
เดินนางเดิน
นี่ประกาศทางเฟซแล้วนะพ่อเนี่ยหายไปเลย
ตึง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 
เออ
เอาเลยค่ะ
สงสัยพ่อ
แปดแปดแปด
แปดนะคะแปด
เอาของอาโกไปเอาของอาโกไป
สงสัยพ่อมาอยู่กับอีดำแล้ว
เบอร์แปดค่ะ
ไม่ต้องลุ้นเลยค่ะอันนี้นะคะ
เบอร์แปดนะคะ เบอร์แปด
เดี๋ยวแปดใคร
อ๋อ
เบอร์แปดค่ะ
อันนี้อันนี้ก็เกิน
ขณะนี้
สองหมื่นเนี่ยใช่ไหมเจ๊ เออ เจ๊ก็เกินงบ อ่า
เกินงบคืออะไร อ๋อมีแบงค์แบงค์พันอยู่ในนั้น
ขณะนี้นะคะกำลังจะมอบนะคะ
ไปเลยค่ะถ่ายวิดีโอไว้นะครับ
ไปเลยค่ะ
ครับผมปื้อ
อ้าวแล้วคนนี้
จับต่อเลยค่ะ
อย่าเดินจับต่อ
เดินนางเดิงได้ไหมอะคนเนี้ย
เอาเดินทางเดินก่อนเร็วเร็ว
เดินนางเดิงจ้า
เดิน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 ตึง
เดินทางเดินก่อน เดินทางเดินก่อน
ไม่ได้เลยวันนี้สวดมนต์อย่างเดียว
เดินทางเดินก่อน
สวดมนต์ได้อย่างเดียว
โอ้เดี๋ยว เดี๋ยวคนฉินเฮียเด้
อย่าไปยั่ว
เดี๋ยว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 
ไปไหน
พอมพอละลอมพอม
ได้กระด้งไปทีเถอะ
พอมพอม
จะได้บินไปเลยบินกลับกรุงเทพไปเลย
ใครจะได้ของหนูดีเนาะ
โอ้ยไม่ได้ บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันยังไงวะ
เอาของใครแกล็อกปะเนี่ย
นี่ไง
เหรอ
ก็ให้เขาไปดิ
ของใครอะ
อ๋อ ไม่ไม่มันนี่ละ
โอเค อ๋อลืมใครค่ะ
โอเคมันคนละบ้านไม่เลยหมายถึงว่า
ของใครคะ ของใครคะขนมปี๊บค่ะ
อ๋ออุ้งอิงอะก็นั่งเฉยอีกกู
เร็ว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 
อ๋อไม่ของขวัญก่อนไม่ใช่ไหม
เชิญค่ะ เชิญน้องปิ๊บค่ะ น้องปิ๊บ
น้อง น้องปิ๊บน้องปิ๊บ
อ๋อ ไม่อยากเต้นเลย
น้องปิ๊บเอาไม่ให้เต้นก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวร้องเพลงหนึ่งเพลงโอเค
เดินหนึ่งเดินก่อน
ไม่เด้อ
อ้าวเหรอ
ไม่เด้อไง
ไปเลยค่ะถ่ายวิดีโอนะครับ ผมถ่ายวิดีโอครับ
ที่เราไม่อยากได้
ไปเลยครับ
เรายิ่งได้
วิดีโอ
เอาคนจับต่อเร็ว
ชอบสีไหนเอาสีนั้นเลยเนาะ
ถ้าบ้านเราเขาหมายถึงว่า ถ้าบ้านน้าก็เอาไปเลย ไม่เป็นไร
เบอร์อะไรคะ เบอร์สิบสามค่ะ
ฉันเห็นแล้วค่ะ เป็นคุกกี้กล่องเล็กๆใช่ไหม
สิบสามได้ไดโนเสาร์มา
สามค่ะ สิบสามค่ะสิบสาม
โอ้ ไม่ต้องลุ้นเลย
อ่านมาเฮ้ย
หน้าเหมือนกันเลยอะ
หน้าเหมือนกาไดโนเสาร์หรอ น้องไดโนเสาร์
เรียนต่อเลย
อุ้ยไดโนเสาร์คอบักยาวหนึ่งได้ค่ะ
มาจากสโก
เบอร์ห้าค่ะ เบอร์ห้า
ประหยัดไฟค่ะ
นี่ไงเบอร์ห้าของใครคะเบอร์ห้า
ยายอะคุณยายเองอะมาพยายเลยอะยายยายนอนแล้ว
พวกชื่อยังไง
ได้ปี๊บด้วย
โอ้ยอ่าเร็ว
ข่อยสิบอกพ่อข่อย มาก่อน
อ่ามามาแล้วไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ มาแล้วไปเลยค่ะ
แทนค่ะ
ลงประกาศหนังสือพิมพ์
จับแทนค่ะ จับเลยค่ะ จับแทนค่ะ
เดินทางเดินก่อน เดินทางเดินก่อน
นั่งเด้อเด้อเด้อนั่งเด้อ
ตึงตึงเอ้ยไปจับต่อเลย
นี่แหละค่ะมีได้ขวดแล้วก็ต้องได้กระดงได้สงสัยบักโกสิได้กระดงเบอร์หกค่ะ
อันนี้อันนี้รวม
อันนี้ของสามีข่อยเด้อข่อยจับแทน
โอเคค่ะไปเลย
แม่จับจับแทนลูกเลย
เอาลูก
เอามาพี่เฮ้ย เบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดมาเด้อของใครเบอร์เจ็ด
บอกคนแม่ลูกให้
หนูดีมอบให้เร็ว
มีรับเลยรับเลย
ไม่เหลือของใครแล้วเนี่ยเหลือคนในบ้าน
ไปเลย พอค่ะไปเลย พอ มาจับต่อ หนูดีจับต่อ
เดี๋ยวเต็มเต็มอันดีๆเด้อ
อะเดินเดินดิดิ
พ่อมัน
เดินนางเด้อเดินเดินนางเด้อ
ตึงตึงเออ
นี่ของแท้ของแท้ของแท้ลูกโกลูกโกลูกโกของแท้
ลูกผม ลูกผม ลูกผม
อุ้ยจะเป็นคู่กันเนาะแม่กับลูก
ตึงตึง
เบอร์สี่
เดี๋ยวดิเอากระด้งลูก
ลูกเอาแนวใส่เข่าไป
เดี๋ยวดิเร็ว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 เดี๋ยวดิไม่เอาลูก เอาไปให้เอาไปให้ย่าเอาไปให้ยายตากปลา
อีกแล้วอะ
ไปเลยค่ะ ไปเลยค่ะ
ถ้าจับให้อยากไป
หนูดีมาจับเร็วใครจับคะเนี่ย
จับเบอร์จับเบอร์ไปดูนี่จับเบอร์ก่อน
จับแล้ว
หนูดีจับแล้วลูกหนูดีจับแล้ว กระด้งใคร
ของกระด้ง
ใช่เจ้าของกระด้ง
ไม่ไม่ไม่มามอบเอง เจ้าของกระด้งขาดสากนะครับ กระด้งข้างหนึง
เบอร์หนึ่ง
โอ้หนักชิบหายเลย
ของใครวะ
เบอร์หนึ่ง
ของใครอะ
ของละเอียดไง
ขอเชิญเบอร์หนึ่ง
number one number one
มอบรางวัล
ไป ไปรับ
หนักเห็นไหมเซเลย
อ้าวให้บอกเปลี่ยนกันเลยวันนี้สลับเปลี่ยนกันละ
อ่าจ้าสวัสดีปีใหม่ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ
ครับ
เฮงๆรวย
ครับ
ครับไปแล้วครับถ่ายวิดีโอครับผม
พอแล้ว
ถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอถ่ายวิดีโอ
ค่ะ
โอเค
ชิญค่ะ
แกะเลยค่ะ แกะเลย แกะค่ะ
อ้าว
แกะเลยค่ะ
ยังอยู่สองใบนี่
ใครได้ของเอาโกนะแจม บอกได้โรงเรียนว่าแจมใครได้วะ
เบอร์สิบสี่ค่ะ
ใครได้วะเหียดเหรอ
กับตัวที่เรา
มนตาขอบคุณครับ
ปรบมือ
เป็นเด็กดีนะลูกเป็นเด็กดีนะ
ปรบมือค่ะปรบมืออ้าวมาแล้ว มาแล้ว
อ้าวจับอ้าวนี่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 
ของมนตาทำไมไม่ได้จับ
เออ
ของมนตาไม่ได้จับนะ นี่นี่นี่เอาตัวนี้ให้มัน
ขอบคุณครับอ๋อยื่นให้ดิไม่ยื่นให้เนี่ย ยื่นให้เนี่ย ยื่นให้ ยื่นให้เป็นอย่างเออเป็นอย่างเออ
พี่โก
เฮ้ยพี่เลยเหรอ
เออ
เอาให้พอตู้
เออพอตู้อ่ะให้พอตู้อ่ะพอตู้โกอ่า
พอตู้คือ
อ่า
อันนี้ก็มอบให้นะมอบให้มันมัน
ให้ใคร
ให้ให้นี่มานะไม่เครียดโอเค
โกหันโกหันยังไม่ได้มอบ
อ่า
ได้เลย
เขามอบเพื่อเขาจะประจานไงคะ ค่ะ ถ่ายรูปค่ะเชิญค่ะ เชิญแกะเลยค่ะ
แกะเลยแกะเลยแกะเลยอันนี้ต้องแกะอยู่อ่ะเนี่ย อันนี้ไม่ต้องแกะกันเลย
ไม่ต้องแกะ อันนั้นคือ อันนั้นคือเขาไม่ได้ห่อค่ะ
ต่อไปแล้วก็
แกะเลย
ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อฉันจะรักสนุกอย่างไรโอ้โหก็ยังฝักใฝ่ใจรักดี ไม่ทำตัวให้เป็นราคีแค่